ขอบคุณทางกศน.ที่มามอบของให้
โอเคไป ไป เพราะมันลึกตรงนี้
ค่ะ ถนนมันสูงกว่า
วันนั้นเดินไม่ได้นะครับนายตรงนี้น้ำ
มันสูงใช่ไหม
สูงแล้วก็น้ำจะแรงมาก
มันพอไปได้ไหมไอ ไปได้ไหมเอาเดี๋ยวลองดูสิ
ก็ได้เหมือนกันค่ะ
มา ได้เนาะ
ระวังนะคะ
ได้เยอะได้เยอะ ได้เยอะได้เยอะ นะ
อนามัยเก่าที่เขา
ฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ปูนหมดค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะเสียหายพวก โต๊ะพวกตู้ที่ไม่สามารถยกได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะหนังสือค่ะ
เอาขึ้นทันไหมล่ะ
เอาขึ้นทันอยู่ค่ะ
ขึ้นทันอยู่เนาะ
ค่ะ
วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมกศน.ตำบลเมืองเก่านะครับทราบว่า น้ำท่วมได้ประมาณ1 สัปดาห์แล้วนะฮะ ทีนี้ผม ได้รับมอบหมายท่านเลขาธิการกศน.นะครับให้ มาแจกถุงยังชีพด้วยนะครับให้กับ ประชาชนที่เป็นนักศึกษาของเรานะครับรวมทั้งครอบครัวด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มาในวันนี้ก็คือมาให้กำลังใจนะครับโดยเฉพาะทางกศน.ตำบลนะครับซึ่งถือว่าเป็น ระดับปฏิบัตินะครับที่เป็นฐานรากของ กรมกศน.ของเรานะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับว่าทาง ท่านเลขากศน.ท่านดร.สุรศักดิ์ อินศรีไกร ไม่ได้ทอดทิ้งพวกเรานะครับ วันนี้ให้ผมมา ให้กำลังใจแล้วก็มาสำรวจความเสียหายในเบื้องต้น นะครับว่าหลังจากที่ น้ำท่วมแล้วเนี่ยนะครับพวกรูปภัณฑ์ พวกคอมพิวเตอร์หรือว่าพวกเกี่ยวกับตู้ชั้นวางอะไรต่างๆนะฮะ มันมีความเสียหายยังไงบ้างระบบสายไฟอะไรต่างๆนะครับก็ ตอนนี้จะให้ทางท่าน ผอ.กศน.อำเภอนะครับได้ลงมาดูด้วยนะ อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ทาง หัวหน้า ศูนย์กศน.ตำบลก็ให้ทำรายงานนะครับถือว่า ขอบคุณพวกเรานะครับที่ในพื้นที่นะที่มีกำลังใจที่ดีมากนะครับ มีสตินะเรียกว่า วันนี้ ก็ขอให้พวกเราได้มีกำลังใจเข้มแข็งนะครับก็ผมจะได้นำเรียนเรื่อง การมาเยี่ยมพื้นที่นะครับกศน.ตำบลเมืองเก่านะต่อท่าน เลขาธิการกศน.แล้วก็จะได้ดูแลเรื่องของงบประมาณ เรื่องของกำลังใจต่อไปนะครับสู้ๆนะ โอเคครับครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กศน.ตำบลเมืองเก่าสู้สู้